กิ๊บสุมนทิพย์แต่งตัวลุคเจ้าหญิงในงานปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ สามสิบสี่ ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีความสวยมากขึ้นในทุกวันสำหรับกุ๊บกิ๊บ-สุมณทิพย์ภรรยาสาวของบี้ เค พี เอ็น นักแสดงหนุ่มมากความสามารถขวัญใจของสาวๆ ถ้าใครที่ได้เป็นแฟนคลับก็จะเห็นว่าช่วงนี้กุ๊บกิ๊บดูสวยขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ไม่รู้ว่าเธอเพิ่งอายุแค่ สามสิบสี่ ปีเท่านั้น โดยล่าสุดในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา กุ๊บกิ๊บ-สุมณทิพย์ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดแบบอบอุ่นในธีมสีชมพู เต็มไปด้วยลูกโป่งหลายขนาดตกแต่งได้อย่างน่ารัก โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่า สามสิบสี่ Happy Birthday to me ปีนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ เป็นวันที่เกิดอยากใช้ทุกวินาทีที่มีค่ากับคนที่รักและคนสำคัญทุกคนในชีวิตสามีเลยจัดให้ฉลองกันสี่คุณพ่อคุณแม่ในทีม ให้เป็นแม่เจ้าหญิงของบ้านนี้ ปลอรักตัวเองที่เติบโตและได้เรียนรู้มากขึ้นในทุกๆวัน และในเวลาต่อมาก็มีบรรดาแฟนคลับเข้าคอมเมนต์ ชื่นชมในความสวยของเธอและอวยพรในวันเกิดกันเพียบเลยล่ะค่ะ